แป๊บหนึ่งโอเค
แซ่บหลาย ลีลาอยู่ว่าจะได้กิน
แม่นอยู่ ลีลาหลาย
ความลงที่ดินบ่ได้กิน
เรียก
มากินส้มตำน้ำกันล่ะ มาทุกคนมากินส้มตำน้ำกัน
เขาอีหลี
ข้าวมันไก่
นี่
พักทุกคน
หนูรุ่นเนี่ย
สามแต้ม
ตอนแรกไม่ได้นี่หนูก็เลยรุ่นเอา
บัตบา
สี่ งงงเลย
มากินข้าวป่าคือเก่า
เรียนรู้ไปนิดหน่อยไง
ข้าวมันไก่น้ำจิ้ม
เรียนรู้ไงพี่เล็ก
โย่ง2 บาท
อันนี้เด้อ อันนี้เสีย อันนี้ได้ วัดไป
อั
อันนี้3 บาท
พอดีพี่เล็กเมื่อวานนี้ขิงเยอะใช่ไหมแกก็เลยคิดได้เลยต้องทำข้าวมันไก่
ใช่ไหมรอรุ่นดูไม่เข้า
ไม่ได้เอาขิงแอปเปิ้ลไปค่ะ
เหรอ
ซื้อมาค่ะ
ทิ้งแกทิ้งนอนอยู่นี่โลโอ่งเล่นเอง
นี่
เนี่ย
โอ้เหรอ
หาเงิน
พี่เล็กกลับกี่โมง
ได้ผิดเลย
กลับกี่โมงเมื่อคืนเนี่ย
ไอ้เพียรแม่นบอก
ฮะ
ประมาณ10
มึงกลับกี่โมงเมื่อคืนเนี่ยเอ๊ะ
กลับเกือบ4 ทุ่ม5 ทุ่ม
บอกว่าฉันกลับก่อนว่าฉันอัน บอกว่ามันต้องกินยา
มึงกลับไปได้แป๊บเตฟานก็ชวนกูกลับ
เหรอ
กูบอกมันว่ากูกลับประมาณ
แล้วตำน้ำเออ
เมื่อวานน่ะผัดวันประกันพรุ่งอ่ะกูคนนู้นก็ผัดคนนี้ก็
ที่แรกตำหวาน
แล้วก็ผัดไปเรื่อยเลย
แล้วไอ้นี่เราบันนี้คนที่กินหวานเรามัน
หนูก็ได้เอากูกลับ
ไม่กิน
เราไปเล็กกัน
มันเลยไปตำใหม่ก็เลยเพิ่มรสชาติ
ตอนแรกจะกลับกับหนูพี่ยกกลับก็ผ่านเต่าหัวเนี่ย
กลับก็อัน
กลับก็พ่อใหญ่ผัวพี่จุ๋ม
บอก
มันนี่กินอันนี้หักแต่
นั่นเอา
มันนี่กินอันนี้หักแต่
นั่ง
เย่ ต้องกันน้ำพริกกะปิเนาะ น้ำพริกกะปิ
แล้วกินอัน
ทอดไข่
อันดีก็ไปแนะนำว่าอันนั้นมิ้นอันนี้มิ้นบางที่บ้าน
เค็มหน่อยนึง
เอาบางอันเอาบางสตอ
จ้า
บางสตอผัดมีหนอนนะมันว่า
ตำส้มตำเค็มหน่อยนึง
เขาไก่ต้นมาไอ้ต้นผมหาแลไปหาอยู่
อีกแล้ว
เจ้ามือบอด
มือบอด
ต้องใส่บักนาวอีก
ลายบาท
เปรี้ยวมันบ่
ไม่มีเด็ก
ได้
นั่นน้ำพริกกะปิซึ่งแซ่บอ่ะน้ำมัน
เด้งไหมไม่เด้ง
แล้วเข้า
ยงได้บาท
พี่ยงได้บาท
ฟลาวสิ
คลาวซีคอมเอสเซน
3 บาท พี่ยงบาท
ลูกชายจะไปทางไหน
เอาสิเอสเซนข้าวมันไก่ไหม ข้าวมันไก่
นิดเล็กอยู่ฝั่งนู้น
ทำหาลูกไปเลยเนี่ย
ลืมข้าว เรียกผิดเรียก
เรื่องนี้เราถามมาแม็กกี้
เจ้าเมากาแฟ
เจ้ากาแฟไปตรุ้ง
อะไรเนาะอันบอกป้าป้าให้ปล่อยให้มาม่าหน่อยโอ้ยให้เฮ้ยเขาบอกเสนอให้
ผู้ใด
ผู้ใด
ลูกชาย
ลูกไส้หน่อยนะนี่ ลูกเคยมึงอะไรแล้ว
ข่อยบอกว่าอย่าอยู่ก็ลูกเคยข่อยว่า
ข่อยบอกว่าข่อยกินแล้ว
เราเมากัน
เขามาบอกเมื่อกี้ไปบอกพ่อเด้อให้มาม่าอยู่เนี่ยอย่าบอกอย่าอันนี้ไร ทำไมน้องยายมวนต้องมาพูดให้เนี่ย
ผู้ใด
ลูกเคยแล้ว
ลูกเคยข่อย
ให้
นั่นใจ
บักหมูหน่อย
หมูหน่อยขนาดแม่ว่าอย่ามาว่าป๊าป๊าฉันนะ ป๊าป๊าก็ปล่อยให้แม่หน่อยอยู่แล้วไงอยู่ตั้งนาน
คุณน่ะเขาข้างทั้งสองคน
พี่เขาถามพ่อเฮ้ยจะไปหาเหรอต่อ
โอ้โหพ่อเลย
อืม
เห็นไหมป๊าป๊าก็ให้มาม่าเดินได้อยู่กันนั่งตั้งนานเนี่ยอย่ามาว่าป๊าป๊านะมัน
หวานคน ผมไม่เคยกินเหล้าหวานเนี่ย เขาที่ต้ม
แหงใหญ่มากมันสิเข้าข้างพ่อมันเด้อ คันใหญ่ขึ้นนะถ้า
เมื่อวานเนี่ยบอ
เบิ่ง เล็กน้อย
พยานเขาบ่มีอันไผไปส่งข่อยเขาได้กลับมาผัวข่อยเมื่อวานเนี่ย
ไม่ใช่เขาคนยังขาเป๊ะเลย
บอกว่าเขานั่งหนีกันเบิดไหมเนาะ พยานมีไผไปส่งแล้วยังมีเขาลืมมาเจ้าแล้วก็จะไหน
ไม่อยากแล้วหลง
กับแท็กซี่พี่ไอ้โตด้าอยู่
แล้วเปิดอันแล้วกดเบียร์เลยว่าจะ
แล้ว
ได้เถื่อกดเบียร์จนไม่ได้
ให้โทรให้เรามารับมันพากันกลับแท็กซี่
แล้วก็นี่บ่
เออแล้วก็ดาวแล้วเออ
บ่เมื่อวานนี่หนูสิอยู่บ่มีไผไปส่งหนูได้เนาะหนูเลยกลับก็ผัว
เฮาสิคืนแล้วเฮาว่าโทมัสเป็นล่าแล้วเด้อพญาโทมัสจับได้มึงไปนอนมึงมีที่นอนดึงข่อยไปแล้ว
ตกมันหนาวก็อยากกลับ
พี่นอนพี่มอนหนาวมันหนาวไหมเมื่อคืนนี้ที่ข้างนอก
เอาม้วนตัวนอนนี่สมอง
นอนน้ำพญาโทมัสใกล้เปิ้น
หนาวอยู่บ่
ก็หนาวอยู่แต่เฮามันก็บ่ได้
คนในรถ
ในรถของเตียงเขาก็มีบัตรข้างนอกนอนอีกได้อีกสองคน
สตอทุกคน
ไปนอน
อะไรเจ๊
เขาฟังว่าอันนี้เต้นสิอ่ะ
ลาเพื่อนรับเพื่อนก็ไป
เดี๋ยวนี้ว่ามองเพิ่นตั้งกาแฟนี่ล่ะ
อ้าว
นั่งกาแฟแล้ว ปูออกมาที่ซ้ำกันเอาผ้าปูเตียงปูนอนได้สองคนมอง
เอาข่อยนึกว่าเจ้านอนกับผู้บ่าวแหม่
มึงกินจานอย่างนั้นเลย
ก็นอนกับผู้บ่าวนำมันล่ะ
เอ๊ะไปฟัดกันจังไดซั่นน่ะ
กันเลยปล่อย
โอ้ย
มันนอนรับปัดไก่
หนูไม่ว่าคุณอยู่
สัมภาษณ์สัมภาษณ์สดทุกคน ยายมวน
ยายเมื่อวานนี่อันบ่มีไผเนาะ
บ่แม่นครอบครัวพี่แม่นบ่แม่นแต่ข่อยได้ว่าเจ้านั่น
เจ้า
เอาไปทิศหลายเลย
พ่อบ่ปากเห็นบ่เมื่อคืน
ว่า
ผู้ใดบ่เห็นบอกยิงๆยอกๆมาตีนขึ้นนั่งเบิ่งเฮ็ดเธอเลย
กลัวลูกล้มมั่งอะไรมั่งโอ้ย
ปล่อยให้เพไอ้
มันก็ต้องมีมั่งอะนะ
แม่น
อยู่
เอา
ไม่เอา
ไม่เอา Gib mir vielleicht 19.
บัดเพิ่นบ่มีแต้มเพิ่นดูเด้เพิ่น
อะไร มึงเอาเจ็ดเด้งจะเอาน้อยเซนว่ะ
แฟนตัวน้อยเซน
ไหน
เซน
ต้นชนสุกุดฟุ้งอย่ามาหาอีหยัง
น้อยเซน
ตีเจ้าเด้พี่
เด้งเพิ่นสิเอา19เพิ่นว่า
เจ็ดน้อยเซนคันทุกคน
อย่าเอาสิปอม
Ja, so.
เก้าอุ้ยตายหา
กระป๊อกแล้วพี่ไม่ทันก็แล้วป๊อกแปดเด้งเรียงไม่ได้ จอนมาบาทนึง สามขวด
ขาฉันยังไม่ได้
เอาพอสิเอาเนี้ยมีขวดนึงมีสามขวดนึงได้กันกินเราเจ้า
เอาไปข้างบนอ่ะตั้งไว้เนี่ย
มันก็มีเราใหญ่เจ้านั่นแล้วมันมีสามขวด
แล้วจะเอา
เขาไม่อยากเขาได้
จะได้เป็น19
เป็นว่าไหนไปถามมันจะบาทสามขวด10 บาทแล้วพี่ไอ้ฮาเนี่ยมาเออเอามา10 บาทบอกไป
3 ขวด 10 บาทก็ถึงแล้วตัว
พี่ฮาเนี่ยกันได้บาท
อ่า
มา10 บาท
อ่า
เป็นบางอารมณ์
บางอารมณ์
มันเนี่ยอารมณ์ดีเลย
เปิดออกมามันมีอย่างกระจายเลย
แล้วเขาขายเราไง
มันไม่น้อยเซน
มันไม่น้อยเซน
มันเลข10
พี่อันไหน
Ich wollte ja noch Ding haben.
นี่นะพุทธิน่ะมันมีไหมล่ะมีสนิทเปิดออกมาคือเอาหมดอ่ะนะมีขวด
เขาบอก
อยู่ที่บ้านขวดออกมาเอาหมดอ่ะเพียงขวดมีสามขวด
บอก
พอคนบอกอะไร
แปลว่าอะไรเขาบอกหัวล้านหนูก็เลยโกหกเขาบอกว่า
เอา ต่อ
เนี่ยเอา
แปลว่า
อันนี้พระแซ่บนี่ตัวนี้แซ่บ
ที่วางขัน
จะเป็นผ้าตาแบบนี้เป็นอย่าง
มันจานเนี่ยเมื่อแล้วก็ไปแล้ว
เอาคุณปิดร้านเลยค่ะ
เขาเคยจักกามาเด้
ไม่เห็นแทนเนาะเว้ยเขาบอกปิด
จากการอยู่แจ็คเทียนพุ่นน่ะมันไปเก็บเห็ด
ต้องแบบ
จักกาได้แต่สไตล์พิ้นกองเต็มบ้านมันอยู่ห้องเอาลูกมาอวดคอย
อันไปเสียเขียนจังมึง
หืม
มันไปเลยสิ
โอ้จะเก็บมันบ่ไก่เนาะ
ก็ห้าไปถึงอีกค่ะ
ที่เขาไปซื้อบุหรี่เด้
ก็พาพญาสมัติไป
อืมโทมัส Wie lang Autofahren vom Fasching nach Tschechien?
Nach Tschechien?
Aha.
So eine Stunde und 45 Minuten.
Mhm.
ก็มาเป็นคือเป็นก็มา
Wir haben schon Platz, gell?
Was?
Pilze. Wie war schon, gell?
Ja.
Ja.
Aber nicht in Tschechien, sondern an der Grenze.
Grenze.
Aber so viel Radioaktivität.
หนูกินข้าวมา
ฮะ
Tschernobyl immer noch.
แฟนหนูกินข้าวมาไอ้นี่โทร
Tschechien war ganz viel.
มึงเอามาเล่นไพ่ดิแบบเออ
Im Bayerischen Wald und Tschechien ganz viel noch radioaktiv.
มาส่งมันเรากลับ
Radioaktiv.
Ja.
เดี๋ยวหนูจะเอาไปกินอยู่
Tschernobyl, weißt du noch?
Ja.
นิวเคลียร์นิวเคลียร์นิวเคลียร์
25 Jahre her, aber immer noch.
ยา
Ja?
อาวุธนิวเคลียร์
อ๋อนิวเคลียร์มันฝังอยู่นี่
เนี่ยที่ไว้เชิญมา
อ่าแถวเช็คเก็นอืม
เออมันมีนิวเคลียร์
เรดิโอราดิโอ
แถวพูนเออแมนอยู่
ทันเป็นอัน
ขนาด
สมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะเขาเจ้าไปถมไว้เออ
นิวเคลียร์นิวเคลียร์
เออนิวเคลียร์
แต่อยู่นี่เขาเอาออกเขาบางคนก็เอิ้นนิวเคลียร์
เออ
นิวเคลียร์
อุดา radioactive อันนั้นก็คือสารเคมีคือพวกอาวุธนิวเคลียร์
อืม
แต่ว่ามันไม่ใช่หมดเลยค่ะว่า
บ่ทั
มันบ่เบิดมันลงไปนั่นน่ะมันเบิดบ่เบิดก็สร้างหัวมัน
มันหลายปีแล้วบัดนี้อัน
บ่หมดบ่หมด
มันถมขึ้น
เคมีมันลงไปข้างล่าง
เออ มันกินบ่ดี
ว่าเหรอเพราะว่าบ้านเฮาขนาดบ่มีสารอาวุธนิวเคลียร์บ้านเฮาก็ยังไม่เห็น
คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เนาะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อทุกคน สวัสดีค่ะ